สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .5/3 นะคะ วันนี้ก็มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์ครูพลอยนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของการบอกตำแหน่งของดวงดาวนะคะ กลุ่มดาว กลุ่มดาวจักรราศีหรือวัตถุใด ๆ บนท้องฟ้านะคะ เราจะใช้ระบบพิกัดขอบฟ้าเป็นระบบในการวัดตำแหน่งของวัตถุต่างๆ บนท้องฟ้านะคะ โดยจะมีการสังเกตจุดศูนย์กลางของทรงกลมบนท้องฟ้า มีการกำหนดจุดและเส้นสมมติบนท้องฟ้านั่นเองจ้า วัตถุบนท้องฟ้านะคะ กลุ่มดาว กลุ่มดาวจักรราศี วัตถุต่างๆนะคะ จึงอาศัยตำแหน่งจุดและเส้นสมมุตินะคะกำหนดมุมในระบบพิกัดท้องฟ้าประกอบด้วย 2 ชนิดนะคะ คือมุมทิศและก็มุมเงยนะคะ มุมทิศหมายถึงเป็นมุมที่อยู่ในแนวราบที่วัดจากทิศเหนือ 0 องศา ไปตามเส้นขอบฟ้าในทิศทางตามเข็มนาฬิกา ผ่านทิศตะวันออก 90 องศา ทิศใต้ 180 องศา ทิศตะวันตก 270 องศานะคะ และวนกลับมาเป็นทิศเหนืออีกครั้ง 360 องศาจ้ะ มุมเงยคือมุมในแนวดิ่ง ซึ่งวัดจากเส้นขอบฟ้า 0 องศาไปยังจุดเหนือศีรษะ 40 องศา มุมเงยจึงมีค่าตั้งแต่ 0 องศาถึง 90 องศานั่นเองค่ะ เรายังสามารถใช้มือในการประมาณค่ามุมเงยสังเกตดาวบนท้องฟ้า โดยเหยียดแขนออกไปให้สุดนะคะ ใช้ตาข้างใดข้างหนึ่ง มองไปที่ปลายมือประมาณค่าของมุมเงย จากเส้นขอบฟ้าไปถึงตำแหน่งของดวงดาวนะคะ 1 องศาก็คือนิ้วก้อยนะคะ 5 องศาก็คือ 3 นิ้วนะคะ นิ้วชี้นิ้วกลาง นิ้วนางนะคะ 10 องศา 1 กำปั้นนะคะ ส่วน 15 องศาก็คือนิ้วชี้กับนิ้วก้อยชี้ออกไปนะคะ สรุปได้ว่านะคะ แผนที่ดาวเป็นอุปกรณ์พื้นฐานในการสังเกตกลุ่มดาว กลุ่มดาวจักรราศีบนท้องฟ้านะคะ ที่เราใช้เรียนกันก็จะเป็นแผนที่ดาวแบบวงกลมหมุนได้ เนื่องจากมีขนาดเล็ก เบา สามารถพกพาไปสถานที่ต่างๆ ได้นั่นเองจ้าสำหรับวันนี้ครูพลอยก็ขอลาจบเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ